เฮ้ยอัมงานปีใหม่ GTH นายแต่งตัวเป็นไรอ่ะ
แล้วว่าเราจะแต่งเป็นมาริลีน
ไงอ่ะ
มันตีมเหนือเมฆนะมาริลินเหนือเมฆไงวะ
มาริลีนตายแล้วอยู่บนสวรรค์ไง
ประกบอะครับประกบ
ป้าเป็นนางสาวมาเยอะแล้วอะอยากเป็นนางมั่งอะนางฟ้าได้ป่ะ
พี่เมธพี่เมธ
ผมเป็นแอร์ แอร์โฮสเตสไงฮะ
สวยอ่ะ
เฮีย
ฮายอภพร
ยังไงวะเหนือเมฆไง
อภพรนครสวรรค์ไง
เปิดเฟรมให้เลย
อันนี้
จอยจะเป็นสวยนางไม่ขลาดเล่าแก้วจอยอยู่ใกล้ๆกันเป็นฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า ปุ้มมาปุ้ม
เขาเป็นนกอีก่อยอ่ะ
นกในอัพไง
อัพมีนกอีก่อย
เป็นมะนาวแล้วกัน มะนาวต่างโดด
มนุษย์ต่างดาว
ผมว่าจะเป็นจรวดนะฮะมาเป็นลำเลยฮะ
โดมหรือเปล่าโดม
อะไรนะ
โดมหรือเปล่า
งั้นผมเป็นเซเลอร์มูนแล้วกันฮะ มาจากดวงจันทร์
อยากแต่งหญิงเหรอ
ครับอยากแต่งหญิง
แต่งตลอด
ถ้าเป็นนกคู่อยากตาโต
เป็นพี่อุ๋ยนนทรี
ไม่อ่ะ
เพราะกำกับเหนือเมฆ2
อ่ะ
เป็นดาวอังคาร
ทำไมครับ
ผู้ชายเยอะดี
โอ้ย
ใช่มาจากดาวอังคาร
เอาไปยังเนี่ย เสร็จกันยังเนี่ย รออยู่นานแล้วเนี่ย รออยู่นานแล้วครับ เอายังโอ้โหแต่งมาตั้งงานที่แล้วแล้วเนี่ย ไปไปไป รอนานมากแล้วนะเนี่ยรอนานมาก ไม่เดิมไม่เดิม
ไม่เดิมยังไง
ตรงไหนเนี่ยตรงไหน เป็นคนแข็งเลย
ตัวใน Toy Story ที่มันเป็น
เอเลี่ยนเหรอ